กลับสวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้ ใช่ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ เราต้อง สัมมาปชมาสกลปะปาแล้ว
ตัวนี้แกล้งเปล่า
เฮ้ยอัดวิดีโออยู่
ไม่ใช่เรากันนะ เอ้ย
ดูมวย
เอาอย่างมีดอยู่นี่
ไปเลย
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่าง
เยอะ
เอานะต่อ มาเอาเปรียบมูเท่
เอาฟีชู
เยอะ
ฟูฟูฟูเอฟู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 
กูก็เฝ้า
อินนาพินนายายาอิสุทำไม ห้าสิบวิแล้วเหรอเออจัง
บัดน้ำหมดแล้วเนาะ
อย่า อย่าหาทำ
น้ำ
ไปกระโดดหยองหยองสกระป๋องลังกา เล่นไกลได้เปรียบ เล่นไกลก็ได้เปรียบ เล่นใกล้ก็ได้เปรียบ
มันตันก็เป็น มันคือด้านพันไปเรื่อยๆดิ ไม่แบกไม่แบก ไม่ใช่ตัวไฟดิ
หอมนะ
อืม วิธีแก้มให้กิน ไม่อยากหาตัวก่อน นะ ลงลงเดียวเลยว่าหาตัวเดียวได้เนี่ยรู้เลยแต่เราได้ เดี๋ยวนี้ ตีเที่ยวบอกกูดีๆเจ้าตัว ตีเที่ยว อันมันโดนนี่ได้จากเที่ยวมัน เด็กเที่ยว สองเที่ยว ปากไว้ ปานหัวเสียออกลูก
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าหยุดอย่าถอย
ต้องไม่ได้กินหรอก เกี่ยง เฮ้ย
โอ้ตาย
เป็นทางที่
อย่างน้อยก็ได้ที่สอง ตอนนี้ผมวินมาแล้วสิบสามรอบ โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยในคลิปนี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสกลุปปุ๊บ